สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Real Rider อีกครั้งนะคะ วันนี้เรามาพร้อมกับหมวกในแบรนด์ Shark Helmet ค่ะ กับนี่เลย Shark SKWAL Jet หมวกครึ่งใบโฉมใหม่ล่าสุดค่ะ วัสดุเปลือกหมวกนะคะ ผลิตจากเทคโนโลยี Lexan ที เอ็ม High Impact Polycarbonate ที่ออกแบบการถักทอวัสดุในการผลิตเปลือกหมวกแบบพิเศษ ทำให้มีความยืดหยุ่นสูง สามารถซับและกระจายแรงกระแทกได้เป็นอย่างดีค่ะ ช่องรับลมเข้าด้านหน้าหมวกกันน็อกสองช่องค่ะ ช่องที่หนึ่งและช่องที่สองค่ะ และช่องระบายอากาศด้านหลังสองช่องช่วยให้ระบายอากาศได้ดีค่ะ ชิลด้านหน้านะคะ ได้รับการออกแบบมาเพื่อเพิ่มระยะการมองเห็นได้สูงสุดค่ะ ลดจุดบอด และให้คุณมองเห็นท้องถนนได้เต็มที่ โดยไม่มีสิ่งกีดขวาง หนาแข็งแรงด้วยเทคโนโลยี Optical Class วัน ค่ะ ชิลด้านหน้าเคลือบสารป้องกัน ยู วี และสารป้องกันรอยขีดข่วนค่ะ มีแว่นกันแดดภายในตัวขนาดใหญ่ลงลึก สบายและไม่หลอกตา เปิดปิดง่าย เพียงเลื่อนกลไกด้านบนค่ะ โครงสร้างภายในนะคะ ถูกพัฒนาขึ้นด้วยเทคโนโลยี Multi Density อี พี เอส โฟมสามารถซับและกระจายแรงกระแทกได้อย่างดีค่ะ พร้อมทำร่องของโฟมรองรับช่องลมเพื่อการไหลเวียนของอากาศได้ดีค่ะ รองรับการติดตั้งบลูทูธค่ะ ผ้านวมแบบใหม่นะคะ ที่ยกระดับคุณสมบัติความนุ่มสบายกระชับ และสามารถกำจัดแบคทีเรียและกลิ่นไม่พึงประสงค์ได้เป็นอย่างดีค่ะ Shark Easy Fit นะคะ ช่วยเพิ่มความสะดวกสบายสำหรับลูกค้าที่สวมใส่แว่นสายตาในการขับขี่ค่ะ สายรัดคางแบบ Micro Lock สะดวกสบายในการใช้งานค่ะ น้ำหนักตัวหมวกนะคะจะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบห้า กรัม บวกลบ ห้าสิบ กรัมค่ะ ได้รับมาตรฐานมอกและ อี ซี อี อาร์ สองสอง ขีดศูนย์หก ค่ะ ไซส์นะคะจะมีให้เลือกทั้งหมด สี่ ไซส์ค่ะ จะมีตั้งแต่ไซส์ S M L เอ็กซ์ แอล ค่ะ สีพื้นเริ่มต้นที่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาท กราฟิกจะอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย บาทค่ะ หากลูกค้าท่านใดสนใจเข้ามาลองไซส์และเลือกซื้อสินค้า ร้าน Real Rider จะมีทั้งหมด สอง สาขาค่ะ สาขาแฟชั่นไอแลนด์จะตั้งอยู่ที่แฟชั่นไอแลนด์ชั้น สาม ตรงข้ามประตู เจ็ด ค่ะ สาขารามคำแหงจะตั้งอยู่ที่หน้าปากซอยรามคำแหง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ก่อนถึงโรงเรียนเตรียมน้อม อยู่ติดกับโชว์รูมเวสป้ารามคำแหงค่ะ หากลูกค้าสนใจสั่งซื้อผ่านช่องทางออนไลน์ติดต่อด้านนี้ได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า หากลูกค้าท่านใดไม่อยากพลาดสินค้าตัวใหม่ๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ร้าน Real Rider ไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ